แล้วก็ขบวน เทิดพระเกียรตินะครับ ของพระในหลวง นะครับแล้วก็ขบวนของหนูน้อยโรงเรียนหมูป่านะครับ ในเทิดพระเกียรติด้วย แล้วก็จะมีขบวน ดรัมเมเยอร์นะครับของโรงเรียนอนุบาลด้วยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสีฟ้าครับ
ป้ายสี เด็กหญิงสิริกัญญาสุนทรชัย เด็กหญิงซาร่าไผ่ ธงสี เด็กชายปฏิภาณอโคตมี
ขบวนนี้นะครับก็ได้ มีดรัมเมเยอร์สีนะครับแล้วก็เชียร์ลีดเดอร์นะครับน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งตื่นแต่เช้านะครับเมื่อเช้านี้นะครับ ตื่นแต่เช้าแต่ประมาณประมาณตีสี่ตีห้านะครับ มาแต่งตัวแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย อะไรครับเนี่ยสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยหรือเปล่าอ๋อกรุงสุโขทัยนะครับกรุงศรีอยุธยาแล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์ นะครับ
เป็นการแต่งกายของแต่ละภาคนะคะ มีความสวยงามมากเลยค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยอาเซียนนะครับ ซึ่งปีห้าแปดนี้ ไทยเราก็จะ ก้าวเข้าสู่อาเซียนนะครับแล้วก็วัฒนวัฒนธรรมจีนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยแฟนซี นะครับขบวนเรารักในหลวง นะครับ ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม ฟ้ารักโลก แล้วก็พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยขบวนนักกีฬานะครับของสีฟ้า
ในลำดับต่อไปก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สีที่สองของเราในวันนี้ ป้ายสี เด็กหญิงชนธิดาสุทน เด็กหญิงกัญญพัฒน์ภูมิวัฒน์ ธงศรีเด็กชายธีรทัศน์สุทน
แล้วตามด้วยขบวนดรัมเมเยอร์สีชมพูนะครับน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ
นี้ก็จะมีการแต่งกายในแต่ละภาคด้วยนะคะ ให้ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคกลาง และก็ภาคใต้ด้วยค่ะ
เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย
ป้ายเหนื่อย
ทั้งสี่ภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเกิดภาคไหน นะครับ เหนือใต้อีสาน กลางนะครับก็เป็นคนไทยด้วยกันนะครับแล้วก็มีการละเล่นของไทยนะครับมีอะไรบ้างครับคุณครู และพนักงานครับมีมาก้านกล้วยนะครับอ๋อสมัยเด็กๆสมัยเด็กก็ก็เคยเล่นเหมือนกันนะครับตามรอยพยุพยุรคนบาทนะครับบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง
มี มาก้านกล้วยนะคะในวันนี้ ตามมาด้วยอาเซียนนะคะสิบประเทศนะคะ
อ่า Welcome to ASEAN นะครับแล้วก็มี leader นะครับ leader สีชมพู
สวยสดงดงามมากเลยค่ะในวันนี้
ครับขอเสียงปรบมือให้กับสีชมพูด้วยครับ แล้วก็ขบวนนักกีฬานะครับขบวนนักกีฬา และสีที่สาม
ในขบวนสีชมพูนะคะ จะมีป้ายรวมพลังลดภาวะโลกร้อนนะคะ
งดใช้ ถุงพลาสติกใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนด้วย
การแต่งกายแต่งกายด้วยชุด วัสดุที่ผลิตด้วยวัสดุรีไซเคิลนะคะ
ครับต่อไปเป็นสีเขียวครับ
ป้ายสี เด็กหญิงวัฒนา เด็กชายวัฒนากรสมเช้า เด็กหญิงปนัดดาแก้ววรรณาธงศรีเด็กชายปริญญาไลนันทะ
แล้วก็มีป้ายรักในหลวงนะครับแล้วก็ทรงพระเจริญด้วยเชียร์ลีดเดอร์สี นะครับแล้วก็ประเพณีสี่ภาคเหมือนกันมาเหมือนกันเลยนะครับแต่งกาย เป็นสี่ภาคนะครับ เหนือใต้อีสานกลางแล้วก็ กีฬามีวินัยฝ่ายคุณธรรม
ตามมาด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
พออยู่พออยู่พอดี ก็เพียงพอแล้วนะครับสร้างพื้นฐานของชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงโลกสวยด้วยมือเรานะครับอันนี้ลดภาวะโลกร้อนด้วยอันนี้เป็นกระบวนอาเซียนนะครับอาเซียน สิบประเทศนะครับ โอ้แต่งกาย เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศเลยน่ารักมากนะครับแต่ละ
เดินไปเดิน
สองเม็ดสองแถวนะครับน่ารักมากเลยนะครับแต่งกาย
อยู่กับพี่หนึ่ง
อาเซียนนะครับประเทศอาเซียน ต่อไปนะครับเป็นสีเขียวนะขบวนนักกีฬาสีเขียวนะครับ
รู้สึกจะมีผ้าพันคอประจำสีด้วยนะคะในวันนี้
ครับเป็นสัญลักษณ์ของสีเขียวนะครับว่าถ้ามีผ้าพันคอผ้าผูกคอสีเขียวนี่ต้องเป็น สีเขียวแน่นอน นะครับและสุดท้าย เอาก่อนอื่นนะครับขอเสียงปรบมือให้กับสีเขียวด้วยครับ อ่าแล้วสีสุดท้ายนี่ครับเป็นสีเหลืองครับ
ป้ายสี เด็กชายคทาศรีลาสงวนพงศ์เด็กหญิงภูริชยาบัลลังก์ธงสี เด็กชายธีรพัฒน์ทวชารี
อ่าแล้วตามมาด้วยดรัมเมเยอร์สีนะครับเชียร์ลีดเดอร์โอ้โห ผู้ถือป้ายนี้สวยมากเลย
ออก มาจากประเทศไหนคะเนี่ย รู้สึกจะสั่งตรง
สวยมากเลย
import มาเลยนะคะเนี่ย
อ่าวีรกรรมป่าพ่อหลวงพ่อพระไสยสะพานไทยลาวแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะครับอ่าสี่ผ้าการเล่นพื้นบ้านนะครับหมาก้านกล้วยอ่าอาเซียนนะครับ อ่าสิบประเทศอ่า แต่งตัวน่ารักมากเลยนะครับ
ป้ายอาเซียนก็รู้สึกจะมาจากมาเลเซียนะคะ
น้องหนูๆครับนี่ก็น่ารักนะครับได้แสดงออกนะครับในทางที่ถูกต้องนะครับ วันนี้นะครับเด็กๆก็ได้แสดงออกในทางที่ถูกในทางที่ถูกต้องนะครับ
ร่วมใจกันเล่นกีฬาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติด
ยาเสพติดทำลายชีวิตสังคมมืดมิดถ้าคิดติดยานะครับ
ตามมาด้วยขบวนเด็กไทยน่ารักนะคะ
ครับแล้วก็ขบวนแฟนซีครับน่ารักมากเลยสีเหลืองอ่าป้ายสีเหลืองแล้วก็กองเชียร์ รูปรูปหมาหรือเปล่าครับอ่ารูปหมีนะครับหมีภูนะครับอ๋อนึกว่าหมา หมีภูนะครับสีเหลืองอ๋อ
ก็จะมีผ้าผูกที่ข้อมือนะคะเป็นสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของสีเหลืองในวันนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ขบวนนักกีฬาใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีเลยสุดท้ายนะครับวงโยธวาทิตโรงเรียนเทศบาลสามยุวบุญบำรุงนำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ท่านบริบูรณ์เกษลานะครับซึ่งให้เกียรตินะครับแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์ วงดุริยางค์เป็นประจำทุกปีนะครับแล้วก็เป็นอย่างดีด้วยโดย การนำของท่านอาจารย์พลดอนพุทธธรรมนะครับ วงโยธวาทิตนะครับ โรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุงนะครับซึ่งท่านได้ มาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนของเราเป็นประจำทุกปีนะครับ การแสดงพิธีเปิดนะครับแล้วก็นักเรียนที่รับเหรียญรางวัลนะครับเตรียมไว้เลยนะครับรับเหรียญรางวัลก่อน ครับขอเสียงปรบมือให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนเทศบาลสามยุวบำรุงครับ ครับขบวนนักกีฬาก็ได้ขึ้นออกจากสนามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ที่ ให้มาร่วม พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฮั่วเคียวกงฮัก ฮั่วเคียวกงฮักฮั่วเคียวกงฮักเกมครั้งที่ห้าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการมอบเหรียญรางวัล นะครับ การแข่งขันกีฬา
มาวางไว้หน้าหน้า ข้างล่าง เอาไปกับต้นกระถางต้นไม้ข้างหน้าเก้าอี้อ่ะ
มอบเหรียญรางวัลนะครับ
อยู่กับน้อง คนหนึ่งน่ะ